สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆนะคะ วันนี้จะมารีวิวต้นบอนสีที่สั่งจาก ไอ จี นะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนนะคะ ที่ทำรีวิวบอนสีสามชนิดที่สั่งจาก ไอ จี ก็คือ จะเป็นบอนสีพวกนี้นะคะ ปกติบอนสีที่สั่งจะสั่งจาก Facebook แล้วก็ซื้อในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มที่ซื้อขายบอนสี ส่วนมากจะซื้อเป็นหัวซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าอัตราการเกิดมันดีกว่าซื้อเป็นต้นมานะคะ เพราะว่ามันจะแพงกว่านะถ้าซื้อเป็นต้น แล้วก็การขนส่งเราก็ใบมันก็จะหักง่ายนะคะ ก็เลยจะเน้นซื้อหัว แต่ว่าบอนสีที่เป็นรุ่นบอนสีจิ๋วๆ มันต้องซื้อเป็นกระถางค่ะ ก็เลยลองสั่งเจ้านี้ดูนะคะใน ไอ จี เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละต้นให้ดูนะคะ ต้นแรกนะคะ เดี๋ยวอย่างนี้ อันนี้น่ารักมากเลย ต้นนี้ชื่อว่าเถรพลายนะคะ เถรพลาย ใบจะออกทรงกลมแบบนี้นะคะ ทรงกลมนะคะ แล้วก็จะมีลวดลาย ต้นตอนโตเขาจะสวยมากนะคะ ลายจะสวย ลายจะเป็นออกขาว แล้วก็จะมีกระดูก กระดูกจะออกสีชมพูหม่นๆนะคะ ตอนซื้อมามีสองใบ แต่ว่าทำหักไปใบหนึ่ง นี่ค่ะ ใบที่หัก เห็นไหม ลายเขาสวยมากเลยค่ะ ชัดไหม จะเป็นบอนที่คือใบไม่ได้กลมดิกนะคะ จะเป็นเหมือนคล้ายๆกึ่งใบโพแต่ก็ออกทรงกลมนะคะ ก็ตอนมาเนี่ยมันเป็นมาแบบนี้ สาเหตุที่มันหักก็คือมันจะมีใบแรกนะคะ แล้วก็ใบที่สองเขาจะอยู่อย่างนี้ ก็คือด้วยอาการที่กิ่งมันงอคว่ำลงไปแบบนี้ เราก็เลยเข้าใจว่า เข้าใจว่ามันร่วงไปแล้วนะคะ ก็เลยงัดขึ้นว่าจะงัดใบมันขึ้นมาเนี่ย พองัดขึ้นมันก็หักเลยค่ะ ตอนนี้อายุหกวันยังไม่เฉาเลย แช่ไว้ในน้ำ แช่ไว้ดูก่อนนะคะ มันคงไม่มีรากออกมาหรอกมั้ง <laughs> เพราะว่ามันใบมันแบบนี้นะคะ อันนี้คือเถรพาย ตอนสั่งมามีอยู่สองใบนะคะ แต่ว่าพอผ่านไปหกวัน อันนี้เป็นวันที่หกแล้วนะคะ ที่ตั้งแต่แกะกล่องออกมานะคะ มีหลอดที่สามออกมาแล้วค่ะ นี่หลอดที่สามนะคะ สวยมาก โอ้นั่งอยู่มุมนี้ยุงเยอะมากเลยค่ะ ยุงเยอะ อ่าเดี๋ยวกระถางที่สอง กระถางที่สอง ตัวนี้ปลื้มมากค่ะ ซื้อมา ตอนซื้อมามีอยู่ใบเดียว มันคือนางไหมนะคะ นางไหมตอนนี้ เป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่คนนิยมเล่นมากๆนะคะ ในหมู่นักสะสมบอนสีนะคะ เพราะว่าเขา สังเกตดูใบเขานะคะ คือเขาจะเป็นมีป้ายนะคะ คล้ายๆชายชนเลยค่ะ แต่ชายชนเขาจะ สีสันสวยกว่า แล้วก็ จริงๆพี่บัวก็มันก็สวยเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้เหมือนกันชายชนดังกว่าแพงกว่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน แต่ก็ ถือว่าเป็นบอนอีกชนิดหนึ่งที่นักสะสม ควรรีบเก็บนะคะ เพราะว่ามันน่าจะราคาสูงพอๆกับชายชนเลยนะ พี่บัวคิด นี่อันนี้ใบที่สอง ตอนซื้อมามีหนึ่งใบ ก็คือใบนี้ คือใบนี้ ชัดไหมนี่ นะคะ พอเลี้ยงไปหกวันได้ใบที่สองออกมานะคะ มีป้ายด้วย ตัวนี้จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปู ใส่เข้าไปเขาว่ามันจะทำให้ใบบอนกัดสีสวยนะคะ บอนตัวที่สาม ตัวที่สาม ชื่อว่าพิษณุโลกนะคะ ชื่อจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ตัวนี้ตอนสั่งมามีหลายใบมากค่ะ แต่ว่ามันแห้งเหี่ยวแล้วนะใบมัน นี่ <laughs> หนึ่งใบ สองใบ สามใบร่วงตรงนี้ อันนี้ใบที่สี่ก็กำลังจะร่วงนะคะ คือเขาเป็นก้านเขาค่อนข้างจะบอบบาง แล้วก็ก้านเขายาวกว่าพวกนั้นนะคะ พวกนี้จะเป็นก้านสั้นแล้วก็แข็งแรงกว่าเนาะ พออันนี้มันยาว เวลาเราส่งมามันมันก็เลยเฉาง่ายกว่าเพื่อนนะคะ มันก็หายไปแล้วสามใบ แต่ว่า มันก็เริ่มมีใบใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ตัวตรงกลาง เป็นหลอดใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็จะได้สามใบกับสี่ใบใหม่ อันนี้ก็คงต้อง ตัดทิ้งนะคะ วิธีการดูแลบอนสีที่เราได้มาจาก การสั่งซื้อทางไกลแบบนี้นะคะ อันดับแรกเราก็ต้องหาถาดนะคะ ถาดแบบนี้ นี่พี่บัวใส่ถาดแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำประมาณข้อมือหนึ่งนะคะ ข้อมือหนึ่งหรือว่าครึ่งข้อมือก็ได้นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็วางบอนสีที่เราได้มา แช่ไว้ทั้งกระถาง หลายคนถามว่า บอนสีที่ได้มาจากการซื้อทางเน็ต เราจะเปลี่ยนดินได้เลยไหม แนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ ก็คือ น้องเขา เข้าอยู่ในกล่อง เวลาแม่ค้าเขาแพ็คมันก็เป็นการทำให้ต้นไม้ต้องปรับตัวอยู่แล้วเนาะ ทั้งอากาศที่ร้อนแล้วก็การขนส่งที่กระแทกกระทันไปกันมานะคะ คือรากระบบรากเขาก็จะจะกระทบกระเทือนอยู่แล้ว ถ้าเรามาถึงแล้วเราเปลี่ยนดินเลย มันก็เหมือนกับไม่ได้ให้ไม่ให้ต้นไม้ได้พักนะคะ มันต้นไม้ก็โอกาสจะฟื้นตัวก็จะยากนะคะ มันก็เหมือนกับคนเรานะคะ เดินทางไกลๆมาเราก็อยากพักก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นได้เราก็ต้องพักผ่อนก่อนนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องให้เขาได้พักผ่อนก่อน ให้สักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์ หรือว่าดูสภาพของเขาก่อนก็ได้ว่าเออต้นไม้ของเรามันสดชื่นพอที่จะ เปลี่ยนดินหรือยังนะคะ เพราะว่าทุก ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนวัสดุปลูกไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะคะ ต้นไม้เขาจะ เหมือนกับจะเฉาลงไปพักหนึ่งนะคะ กว่าเขาจะฟื้นฟูได้ก็จะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ เราก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นวัสดุปลูกจากที่มาจากร้านเขาก่อนนะคะ กะว่าต้นไม้มันดูแข็งแรงสดชื่น ค่อยเปลี่ยนก็ได้ค่ะ อย่างอันนี้เนี่ย ดินหายไปหมดเลย ก็ยังไม่กล้าเปลี่ยนนะคะ ก็ยังแช่น้ำไว้ก่อน เนี่ยสวยมาก นี่ก็เป็นบอนสีสามกระถางที่สั่งจาก ไอ จี นะคะ สวยถูกใจมากๆ ถึงราคาจะค่อนข้างสูงไปหน่อย เพราะว่า เมื่อก่อนเริ่มจากเอฟหลักสิบนะคะ หลักร้อย อันนี้ก็รวมกันนี่ก็ หลายตังค์อยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> แต่ว่าคนรักบอนสีเนาะ ถ้าเราชอบ ถ้าเรารักอะไรแล้วมันก็ไม่แพงหรอกค่ะ ซื้อมาสะสมเพื่อความสุขของเราเนาะ ดีไม่ดีก็ขายได้ด้วยนะ โอเคจ้า วันนี้พี่บัวก็เอาบอนสีมาฝากเพื่อนๆ แค่นี้นะ มารีวิวให้ดูสามกระถาง เดี๋ยววันต่อไปจะพาไปดูต้นอื่นๆที่ปลูกไว้นะคะ ทยอยดูนะคะ ตอนนี้มีประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ชนิดแล้วค่ะ ทยอยสะสมมาเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตไปชมต้นไม้ต่อก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย